สวัสดีตอนเช้าครับผม ผมจะให้ดูความคืบหน้าของผักหวานป่านะที่ผมเพาะเมล็ดนะฮะ นะเพาะเป็นการปลูกเลยนะ ผมหาตำแหน่งที่จะเพาะเป็นตำแหน่งปลูกเลยครับผมนะฮะเมื่อเดือนผมเพาะเมื่อเดือนเมษาเมษาพฤษภามิถุนาสามเดือนนะฮะเธอโต ขึ้นประมาณเอ่อ เลยฝ่ามือละนะครับผม ตรงนี้เพาะไว้ห้าเมล็ดขึ้นครบทั้งห้าเมล็ดเลยครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้า ส่วนในอ่างนี้ผมเพาะไว้ในแปลงผักกาดเนี่ยผักกาดนะฮะเธอขึ้นหนึ่ง สอง สามสี่เพาะไว้ห้าขึ้นสี่ครับผมนะฮะ ตรงนี้ผมเพาะไว้ในช่องช่องรอยต่อของอ่าง นะฮะ ผมน่าจะเพาะไว้สักสามเมล็ดเธอขึ้นสองเมล็ดนนนะฮะ ตรงนี้เพาะไว้ในอ่างนะฮะมีต้นประเอ่อมีต้นประดู่ขึ้นด้วยนะฮะ อันนี้คือผักหวานป่าหนึ่งสองสาม เอ่อ ผมเพาะไว้ห้าขึ้นแค่สามหนังเอาขึ้นสี่นั่นอันที่สี่เนี่ยเธอเพิ่งโผล่ขึ้นมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขียวๆนะครับผมนะฮะ เพราะฉะนั้นผักหวานป่าเนี่ยหาตำเตรียมดินให้ดีแล้วก็เพาะตำแหน่งปลูกเลย <laughs> ก็คือเอ่อ การเพาะเป็นการปลูกเลย นะครับผมนะฮะ ตรงนี้ในอ่างฟักอันนี้ อ่างฟักทอง นะครับผมนี่ผักหวานป่าหนึ่ง สอง ผมเห็นแค่สอง สามสาม นี่ ผมปลูกไว้ห้า เอาโน้นอีกต้นหนึ่งนะครับผม ปลูกไว้ห้าขึ้นสี่ นะครับผม นะฮะ ก็ผมก็ทดลองปลูกปีแรกนะผมเตรียมดิน ใบก้ามปูผสมกับ ขี้ไก่ นะฮะแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะฮะ ในอ่างแล้วก็เอาเมล็ดฝังฝังไว้เลยนะ ผมว่าเธอก็งอกได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับผมนะฮะ นี่ก็คือผักหวานป่าที่ผมปลูกไว้เป็นร้อยเมล็ดรอบๆบ้านนะครับผมนะฮะเธอเริ่มเจริญเติบโตแล้วต่อไปก็ให้เธอโตขึ้นมาอีก <laughs> เรื่อยๆก็รดน้ำเธอบ้างนะครับผมผมก็รด ว่างก็รดเกือบทุกวันนะนะฮะถ้าผมไม่อยู่ภรรยาภรรยาก็ไม่ได้รดเลย <laughs> นะฮะธรรมชาติดูแลได้นะครับผมนะสวัสดีครับผม